สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้แม่จะมาทำ ไก่ผัดขิงใส่เห็ดหูหนู มาดูเครื่องปรุงกันค่ะ แม่มีไก่เครื่องในไก่ ล้างทำความสะอาดหั่นเรียบร้อย อกไก่หั่น เห็ดหูหนู ขิง ต้นหอมผักชี กระเทียม พริกสำหรับแต่งหน้า น้ำส้ม น้ำตาล ซอสฝาเขียว เต้าเจี้ยว เอ่อ ซอสหอยนางรม น้ำปลา เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มด้วยใส่น้ำมันพืชค่ะ พอประมาณ ต่อด้วยกระเทียมนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมก่อนค่ะ ใส่ไก่ได้เลยค่ะ ใช้ไฟแรง เต้าเจี้ยว หรี่ไฟอ่อนก่อนนะคะ เต้าเจี้ยว น้ำมันหอย น้ำซอส น้ำปลา น้ำส้มเดี๋ยวค่อยๆใส่ก่อนนะคะ กลัวมันเปรี้ยวมาก น้ำตาล อ่อนหวานค่ะ ใส่น้ำตาลหมดเลย เปรี้ยวพอแล้ว แม่จะเพิ่มน้ำปลาหน่อย อืมต้องรสชาติจัดนิดนึง เปรี้ยวเค็มหวาน เราก็ใส่ ขิงนะคะ ขอใส่หมดเลย ดีต่อสุขภาพนะคะ เห็ดหูหนู น้ำหน่อยนะคะ เร่งไฟแรงค่ะ พอสุกแล้วนะคะ ขิงสุก เห็ดหูหนูสุก เห็ดหูหนูสุกง่ายนะคะ ใส่พริกค่ะ ใส่ต้นหอมค่ะ สวยนะคะ มีแดงๆเขียวๆ หลากสี เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟนะคะ มาทานกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้แม่ด้วยนะคะ